สวัสดีจ้าทริปนี้ Annie พาแม่บินไปชมถ้ำนาคาค่ะ แต่เราไปลงจังหวัดนครพนมกันก่อนนะคะ เมื่อถึงนครพนมขนมจีนเส้นสดต้องโดนค่ะ แนะนำและทริปนี้ Annie กับแม่ก็หายห่วงค่ะ เพราะมีน้องๆนำทริปเป็นหมอนักกายภาพบำบัดมาด้วยค่ะ ฮ่าๆเราก็จ้วงกันคนละจานสองจานนะคะ ขนมจีนอิ่มๆเบาๆ ก่อนจะมาไหว้พระกันที่พระธาตุพนมกันต่อค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็ต้องเติมคาเฟอีนกันก่อนถูกไหมคะ มาแวะคาเฟ่ให้คุณแม่ได้ถ่ายรูปยิ้มสดใสส่งรอยยิ้มให้ทุกคนก่อนที่จะเดินทางไปที่บึงกาฬค่ะ พวกเราใช้เวลาเดินทางจากนครพนมถึงบึงกาฬก็เกือบ 3 ชั่วโมงค่ะ แนะนำให้เช่ารถที่สนามบินจองไว้ก่อนนะคะทริปต่อไปน้องๆ พามาตามรอยเซเลบไหว้พระขอพรกันที่บึงโขงหลงค่ะ ซึ่งน้องๆ จองที่พักที่มีเรือไปยังเกาะดอนโพค่ะ ที่เหล่าเซเลบไปทำบุญและไหว้พระขอพรกัน น้องๆ ก็เลยพา Annie และแม่มาเปิดหูเปิดตากันค่ะ ก่อนขึ้นเรือนะคะ แนะนำให้จองชุดบายศรีไว้หากใครอยากจะสักการะขอพรกันแบบฉ่ำๆนะคะ อุแม่ดูสีหน้าอันแช่มชื่นของแต่ละคนสิคะพร้อมมู1,000%กันเลยนะคะ ส่วน Annie ก็รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ ก็เดินลงจากเรือไม่ไกลนะคะ ประมาณ 200 เมตร ก็ถึงที่สักการะค่ะ ดูทุกคนตั้งใจมากเลยนะคะ แม้แต่น้องที่เฝ้าสถานที่ก็ดูตั้งใจตั้งใจดูสิคะเนี่ย เสร็จจากเกาะโพก็ตาม step ไกด์เรานะคะ ก็ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เขาเชื่อว่าเป็นบ่อใน 108 บ่อในประเทศที่สำคัญค่ะโอ้มาถึงคิวอันน่าสนใจนะคะ ก็คือมื้อเย็นสักทีค่ะ Annie แนะนำนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ให้ตามทริปและเวลาประมาณ 4-5 โมงก็มาที่ GG นะคะ GPS มาเลยนะคะ ร้านนี้แซ่บและอร่อยจริง ๆ ราคาไม่แพงค่ะ แนะนำบรรยากาศดีมาก โอ้ทานมื้อเย็นไม่ทันไรมื้อเช้าตู่กันก่อนเลยนะคะ นัดหมายกันที่ตี 4 ตี 5นะคะ ให้มายังทางขึ้นถ้ำนาคาค่ะ เพราะเราจองรอบ6โมงเช้าไว้ แนะนำนะคะ ให้ทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะลงมาก็จะเกือบเที่ยงแล้วค่ะ โอ้ยตอนนี้มีลูกสมุนเต็มร้านประจำกันไปหมดเลยนะคะ ถ้าใครมาที่นี่ก็จะเจอร้านป้าคนนี้ดักไว้เลยนะคะ วันนี้แม่ก็ฟินมากนะคะ เจอไข่ต้มนะคะ ข้าวเหนียว หมูทอด หมูย่าง เนื้อย่างนะคะ โอ้วันนี้วัน anniversary นะคะเฮ้ย anniversary ของน้องทั้งสองคนค่ะ ยินดีด้วยนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งคู่นะคะก่อนจะขึ้นเรามาฟังไกด์บรรยายสรรพคุณก่อนการเดินทางกันก่อนนะคะ Annie แนะนำให้มีไกด์นำทางที่ถ่ายรูปเก่งๆนะคะฮ่าๆเพราะว่าธรรมชาติสวยจนต้องร้องขอให้ไกด์เนี่ยถ่ายรูปพวกเราเก็บไว้เป็นที่ระลึกเยอะๆเลยค่ะอู้ตอนนี้เรามีน้องหมานำทางก่อนนะคะ โอ้โทษทีค่ะ พอดีว่าที่เนี่ยเขามีน้องหมานะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงของอุทยานนะคะ ที่เขาเนี่ยจะเดินทางขึ้นลงเป็นประจำจนชินกับนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ ช่วงนี้เราเข้าสู่โหมดบรรยายบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามแห่งเส้นทางไปยังถ้ำนาคากันค่ะ เห็นมีมอสสีเขียวแบบนี้นะคะ เพราะว่าพวกเรามากันหน้าฝนนั่นเองค่ะ ถ้าหน้าแล้งนะคะ ไกด์บอกว่าจะร้อนมากสีรูปภาพที่ถ่ายหินก็จะเป็นสีแดงๆ ต้นไม้สีเขียวนี้ก็จะเป็นสีแดงค่ะ แล้วแต่ช่วงมาขึ้นถ้ำกันนะคะ ดังนั้น Annie แนะนำให้มาช่วงหน้าฝนไม่ก็หน้าหนาวนะคะ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยจะไม่ร้อนมาก เวลาขึ้นก็จะไม่เหนื่อยจนเกินไปค่ะ ส่วน Annie ก็ happy มากค่ะที่ได้พบปะธรรมชาติและพาคุณแม่มาชมธรรมชาติอาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่มีความสุขมากๆค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าทุกวันเวลาที่มีค่าเหล่านี้นะคะ จะมีโอกาสได้พาแม่มาหนักหน่วงแบบนี้แค่ไหนนะคะ เพราะว่าท่านก็แก่ลงทุกวันนะคะ และที่สำคัญต้องขอบคุณน้องๆที่จัดทริปนี้ด้วยนะคะ ทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะ ที่พวกเรามีวาสนาที่มาร่วมเดินทางด้วยกัน love ทั้งคู่มากๆนะคะ สุดท้ายไม่ท้ายสุดนะคะ ก็อยากให้คนที่รักในสายมูนะคะ รักในธรรมชาติ รักในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ รักครอบครัวและที่สำคัญ รักสุขภาพของตัวเองให้มากๆนะคะ แนะนำให้มาท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ ปีนเขาออกกำลังกาย พาคนรัก พาเพื่อนพาพ่อพาแม่มาเยอะๆนะคะ ท่องเที่ยวในเมืองไทยนะคะ สนับสนุนท่องเที่ยวในไทยกัน ไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ บทสรุปขาใหญ่ขาแรงอย่างพวกเรานะคะ เดินทางขึ้นลงอยู่ที่ 6 ชั่วโมงครึ่งค่ะ พี่ไกด์ของเราชื่นชมทีมเรา แข็งแรงเดินตลอดครบทุกจุดค่ะ และที่สำคัญลงมาทันมื้อเที่ยงพอดีฮ่าฮ่าหิวแหละดูออก อันนี้เป็นทิปแถมนะคะ พอดีน้องส้มโออยากแวะมาน้ำตกกินนารีค่ะดิฉันก็โดนหลอกว่าให้มาถ่ายแฟชั่น เดินแค่ตีนเขาก็ถึงน้ำตกแค่ 500 เมตร เอ๊ะเดิน 500 เมตรแมวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทำเอาเหงื่อซกกันเลยทีเดียวอู้มาถึงก็สวยสมชื่อค่ะแนะนำอุทยานใกล้เคียงถ้ำนาคานะคะ ไม่ไกล และด้วยความเดินมาเหงื่อซกนะคะ แฟชั่นไม่มีแล้วค่ะ เห็นหินตรงไหนนะคะ ก็โพสได้โพสก่อนเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ หาที่กรุงเทพไม่ได้นะคะอีและนี่คือทริปปุ๊บปั๊บก่อนไปสนามบินนะคะ เราก็แวะคาเฟ่กินกาแฟกันคนละแก้วนะคะ ก่อนเดินทางกลับกทมกันโดยสวัสดิภาพทุกคู่ค่ะ Happy Trip Happy Life นะคะ See you นะคะ พิมพ์คำค้นหาในช่อง YouTube Annie ว่า Annie ชีวิตแบบบาบาบานะคะ รีบกดติดตามด่วนนะ เพราะว่าเจอกันในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ Annie bye bye ค่ะ